ครับผมจากคำถามนะครับผม Zipmex ใช้ stop loss ตรงไหนคะ ปัญหาอันนี้เป็นปัญหาหนึ่งนะผมที่ผมอยากจะให้ Zipmex มีนะก็คือว่า Zipmex ไม่มี stop loss นะครับใช่ครับ เอ่อเป็นอะไรที่ มันหงุดหงิดเล็กน้อยนะครับผมสำหรับการที่เราใช้ระบบนะครับผมกับ บางอย่างนะซึ่งบางอย่างก็อาจจะไม่มีนะครับผมในตลาดนะในช่วงเวลานี้นะครับ มันแตกต่างจากตัวของเอ่อ Bitkub นะครับตรงที่ว่ามันมี limit market แล้วก็ stop limit นะครับผมคือ stop loss นะที่หลายๆคนทราบดีนะครับผม คือ เมื่อคุณที่จะจะขายนะครับผมในตัวราคาที่คุณต้องการนะครับผมหรือ ราคาที่คุณคิดว่าตัดขาดทุนไหวนะครับผมคุณสามารถตั้งตัวตัว stop loss ได้นะครับผม stop limit นั่นแหละครับผมครับ limit นะมันเป็นฟังก์ชันที่ดีอันนึงนะครับผมของตลาด Bitkub นะที่เขาทำมานะอะไรที่ดีแล้วก็บอกว่าดีนะครับผมอะไรไม่ดีแล้วก็ด่ากันครับผม เป็นเรื่องธรรมดา ก็อยากจะให้ Zipmex นะครับผมพัฒนาตรงส่วนนี้นะครับในอนาคตนะครับผมในช่วงเวลานี้ก็ยังไม่มี stop loss ให้เราใช้นะครับผมแต่ในฟังก์ชันอื่นๆที่เราได้ดูกันนะครับผมที่ Zipmex มีอะไรบ้างนะ ก็จะมีตัวเหรียญนะครับผมที่เราเห็นกันนะตรงนี้นะครับผมตัวกราฟนะครับผมที่อยู่ตรงนี้นะครับผมที่เราสามารถดูได้นะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับผมที่เราควรจะต้องรับรู้นะครับผมในทุกๆกระดานนะฮะก็ การซื้อการขายปกตินะครับผม สิ่งหนึ่งที่ Zipmex ไม่มีก็คือตัว stop loss นั่นเองนะครับผม ถามว่าการตั้งค่านั้นเราสามารถตั้งค่าอะไรได้บ้างที่เกี่ยวกับ stop loss เราตั้งอะไรไม่ได้นะครับผม หรือเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะฮะเราก็ไม่มีให้เราดูไม่มีให้เราไอ้นี่อยู่ดีนะครับผมจริงๆเราตั้งเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะจริงๆเพราะว่าจะได้ช่วยฝึกเราภาษาอังกฤษได้นะครับผม หลายๆท่านอาจจะพอไม่เข้าพอเข้าใจนะตรงส่วนนี้นะครับผมก็อาจจะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนา ทักษะได้มากขึ้นนะครับผมอันนี้ได้ตอบคำถามครับขออภัยนะครับ ได้ตอบคำถามคุณจิรวรรณนะครับผม stop loss ลง Zipmex ยังไม่มีนะครับผม อ่าฮะ เอ่อ ฟ้าเดี๋ยวนะครับ เทคนิคกราฟ โอเค ในรายละเอียดตรงส่วนนี้ไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นส่วนที่ผมต้องตอบเพิ่มเติมนะครับผมน่าจะได้ตอบคุณจิรวรรณได้ ครบถ้วนนะครับถ้าอยากจะ แก้ไขตรงส่วน stop loss นะครับผมนะฮะมันก็จะมีในปัจจุบันนะฮะมีอันเดียวที่สามารถ stop limit ได้นะครับผม ก็คือตัว Bitkub นะครับผม ก็ เราก็ต้อง เดี๋ยวนะ มันมีอันอื่นด้วยหรือเปล่า ปัจจุบันนี้ผมยังไม่ได้เช็คนะฮะ อ่าฮะ ยังไม่มีนะครับผมยังไม่มี stop loss เหมือนกันนะครับ ตรงส่วนของ Star นะครับผม ตัวเทรด ไม่มี stop loss นะครับผมเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ เดี๋ยวนะล็อกอินเข้าก่อนแป๊บนึง ผมใช้ทุกกระดานเทรดนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมต้องใช้ทุกกระดานเทรด คือถ้าเราไม่รู้วิธีการใช้งานมันนะครับเราก็ไม่ไม่กล้าที่จะออกไปพูดให้ใครฟังนะครับผมว่าเราใช้งาน มันจริงๆนะครับ อือฮึ ยังไม่มีนะครับผมในตัวของ stop loss แต่มี transaction ที่เราเห็นอยู่ เดี๋ยวนะตอนนี้ฟีโร่ราคาเหรียญเท่าไหร่แล้วล่ะ น่าจะฟีโร่ขึ้นเยอะมาก จากเดิมฟีโร่ราคาเท่าไหร่นะ ร้อยห้าสิบเคยขึ้นสูงสุดหกร้อยโอ้โหพระเจ้าขึ้นเยอะเหมือนกันเนี่ย ปัจจุบันร้อยสี่สิบเจ็ดนะ เออไป verify หน่อยดีกว่าเรายังไม่ได้ เค วาย ซี อย่างนี้ เดี๋ยวค่อยจัดการเรื่องนี้นะครับผมก็สรุปนะครับผมเดี๋ยวนะปิทัสซ่ามีป่าวะ ใช้มันทุกตลาดนะครับ ปิทัสซ่าโกโบ อืมอ๋อมี stop อ่าฮะปิทัสซ่ามี stop นะครับผม ก็ สำหรับใครที่ อยากจะ ตั้งราคานะครับผม มีนะฮะมีตัว Bitazza มี Bitazza มีนะครับผมเวลานี้ Bitazza มี Bitkub มีนะครับผม Satangpo ยังไม่มีกับ Zipmex ไม่มีนะครับผม ก็ประมาณนี้อ่าแล้วก็มี Upbit ตัวหนึ่งนะ Upbit Upbit น่าจะมีแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อืม โอ้โห มี shortcut เดี๋ยวนะ ออเดอร์มี shortcut ด้วย ตัดสั้น stop limit มีนะครับผม อ่า Upbit ของไทยมีนะครับ ก็ไปสมัครกันได้นะฮะ คือผมสมัครกระดานเทรดโคตรเยอะเลยนะครับผม ถ้าพูดตรงๆนะ ก็จะทำให้เรารู้ว่าไหนมีอะไรไม่มีนะครับผม ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ